สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆและน้องๆไปเที่ยวไนท์ซาฟารีที่จังหวัดเชียงใหม่กันนะคะ มาชมว่ามีอะไรบ้างนะคะ ติดตามช่องเราด้วยนะคะ
นะคะกระทิงตัวผู้นี้ดุมากเลยนะคะเจ้ากระทิงเราเขาจัดเป็นสัตว์ตาบอดสีด้วยนะกระทิงเราใส่เสื้อสีอะไรมาเนี่ยเป่าหน้าทองแม่เขาละ ตัวผู้จอกเป็นขนตัวผู้เขารองจากที่นกกระจอกเทศนะคะนกกระจอกเทศออสตริชเรามีออสตริชจะอยู่โซนแอฟริกาเดี๋ยวพาไปดูนะคะแต่ตอนนี้คือนกอีมูก่อนนะคะอีมูนกอีมูอีกตัวหนึ่งถัดมาที่กินหญ้าอยู่เหมือนกันชื่อว่าพี่ฮอนเป็นตัวผู้นะคะแรดขาวในซาฟารีก็มีเพียงแค่2ตัวนะคะแรดขาวของเรานะคะเขาเป็นแรดที่ใหญ่ที่สุดเลยนะในบรรดาแรด5สายพันธุ์บนโลกนี้แรดมีอยู่5สายพันธุ์นะคะสายพันธุ์นี้คือใหญ่ที่สุดคือแรดขาวนะคะก็ใหญ่เป็นอันดับ2ค่ะรองจากพี่ช้างเขาก็กินอาหารซึ่งกินวันหนึ่งก็เยอะมากเลยวันละเกือบ100กิโลกรัมนี่ต่อวันกินได้ค่ะน้ำหนักก็ 3,000 กิโลกรัมนะคะ3ตันนู่นเลยนะคะตัวใหญ่มากกินอาหารก็มาแล้วครับมาแล้วครับ เซลฟี่ถ่ายรูปได้นะให้มันกัดนิ้วมาแล้วค่ะมาหน่อยเร็ว มาหาหน่อยเร็วนะคะ นี่ว้าว ด้านนั้นน่าจะมีม้าลายก็มีเยอะแยะเลยค่ะม้าลายนะคะ ม้าลายโยน จอกเทศมีอยู่สองสีนะสังเกตว่าเอ๊ะนกกระจอกเทศแต่ว่าวิ่งเป็นนกแต่ว่าเขาก็บินไม่ได้ค่ะเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วก็แรดขาวค่ะ มันก็มาอ้าปากรอขอกินกล้วยกินแครอทนะคะ ฮิปโป นะคะมาแล้วมาแล้วมาหาหน่อยเร็วว่ายสวัสดีค่ะเขาชื่อว่าวัววาตูซี นะคะเป็นวัวนะคะมาจากแอฟริกานะคะ
เขาสวย
โอเค The elephant the last one ไม่ได้กินสักทีเลยอาหารมักจะหมดไปกับยีราฟหมดกับม้าลายไปหมดแล้วนะคะอยู่ตัวสุดท้ายพอดีเลยนะคะ
ดูหน้าตามันสิ ต้องมานั่งตรงนี้ถึงจะเห็นชัด เออ เขาสวยมาก แล้วหักแล้ว
ตัวเมียนี่ซ้ายมือไม่มีใครคอยทำหน้าที่เป็นผู้ล่าใช่ค่ะถึงบอกนะว่าขี้สัตว์นี้ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวนะเห็นนักท่องเที่ยวผ่านมาแบบนี้นะแล้วค่ะ
หลับกันหมด
บ้านเรานี่ต้องบอกกันก่อนว่าเรียกอยู่สองชื่อนะเรียกว่าหมีหมากับหมีคนค่ะ เสียงร้องมันคล้ายกับหมาค่ะพอมันยืนสองขาแล้วมันคล้ายกับเด็กยืนนะเขาก็เลยเรียกว่าหมีคนนั่นเองค่ะ แต่ชื่อสากลของมันจริงๆเนี่ยไม่ได้เรียกว่าหมีหมาและหมีคนนะเรียกว่าหมีพระอาทิตย์ค่ะเห็นหน้าอกมันไหมเอ่ยมันจะมีจุดสีขาวคล้ายกับพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ลงเขาก็เลยเรียกว่า sun bear นั่นเองนะเห็นน้องน่ารักแบบนี้ค่ะ แต่นิสัยจริงๆไม่น่ารักเลยดุร้ายมากนะเสือโคร่งสายพันธุ์ไซบีเรียนพบได้ทางอินเดียบังกลาเทศนะใครบอกว่าเสือสองตัวอยู่ด้วยกันไม่ได้นี่อยู่ด้วยกันแบบนี้เลยนะนอนหลับด้วยกันด้วยนะร่างกายแข็งแรงค่ะ ก็จะล่าพวกจระเข้นะลูกหมีค่ะนี่โบกมือด้วย นักท่องเที่ยวมาถ่ายลง TikTok ค่ะเขาก็เลยไปแซวกันนะ ว่ามันเหมือนกับคนใส่ชุดมาสคอตยืนอยู่4 ทุ่มนี่ไปเกาะตรงประตูรีบกลับบ้านจะถอด
วันนี้ยินดีฮับเจ้าสู่เฮือนของเฮามาอยู่ต้อยกัน จะไปห้องไปไหนทำตามหัวใจ วันคืนนี้มีเราอยู่กันพร้อมกันปล่อยวันและเวลาสนุกด้วยกันต่อ
ทำเป็นการ์ตูนได้เลยอ่ะ เนี่ย โอ้ยแมวด้วย
ยิ้มกันไว้ก่อนทิ้งความทุกข์ไปแล้วใจจะยิ้มตาม แล้วส่งความสุขให้ใครสักคนที่เขาอยู่ข้างข้างความสุขอยู่ตรงหน้าปฏิเสธมันก็ยากแค่รับเอาไว้ไม่ลำบากกระทิงไม่เปลี่ยวพี่ไม่เคยโดดเดี่ยวความรักมันล้นบ้าน อยู่บนที่สูงสุดยอดเขามองทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โลกช่างสวยเมื่อทุกคนยอมรับความแตกต่างอยู่ด้วยกันต้องเข้าใจความสัมพันธ์ต้องเป็นไปด้วยใจที่เป็นกลาง ส่วนผมมันเป็นกวางกวางผาหรือว่าม้าเทวดานั่นเด้
แค่มองขึ้นไปมีดาวพร่างพรายท้องฟ้าช่างสวยงาม ชีวิตก็เหมือนกันอาจจะมีในบางวันมืดมนดูไร้ทิศทาง ด้านเขาอยากบอกลองมองท้องฟ้าจะได้เจอกับแสงสว่าง ค่ำคืนนี้มีเราอยู่กันพร้อมหน้า ปล่อยวางแล้วเวลาสนุกด้วยกันก่อน มีรอยยิ้มให้กันวันที่เฝ้ารอ ลืมความทุกข์ให้สุขล้นไปจนเช้าวันใหม่ อยู่กับพวกเราอยู่กับธรรมชาติ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี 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 วันนี้ยินดีฮับเจ้าสู่เฮือนของเฮามาอยู่ด้วยกัน จะไปพังไปไหนทำตามหัวใจ
อ่อนหรือสีน้ำตาลแดง ใบหน้ากว้างปากค่อนข้างยาวจมูกมักมีสีดำสนิทรูม่านตาสีชมพูสั้นกลมนั่นเองค่ะ พร้อมกันหรือยังคะเนาะเรามายกมือสวัสดีทักทายท่านผู้ชมกันก่อนเลยค่ะ Say hi to everyone อ๋อเนาะทักทายท่านผู้ชมสักหนึ่งรอบให้เรียบร้อยกันก่อนเลยค่ะเนาะสวัสดีค่ะ Good evening อ๋อเนาะและเราจะมาพบกับการแสดงของอันนากันเลยค่ะ อันนาอายุได้ 8 ปี อันนาสามารถเดินหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่ว
ค่ะ จบเพียงเท่านี้ละคะ เราไปดูการแสดงของเสือแล้วเราก็จบทริปวันนี้ค่ะ อย่าลืมติดตามช่องเรานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ